นี่คือช่วงที่วิกฤตและอันตรายที่สุดของดอกนะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยหมายถึงดอกติดหรือไม่ติดเนี่ยขึ้นอยู่กับไอ้ชุดเนี้ย
ดอกร่วง เออ ใช่ใช่
ก็จะร่วงอีกเนี่ยร่วงกราวอะไรแบบเนี้ย
เออลงกาวเลย
เนี่ยเนี่ยแบบนี้ไม่เหลือ
<laughs>
เพราะมันแย่งอาหารกันสุดชีวิตตอนเนี้ย
อืมอืม
แตะไม่ได้เลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูร่วงกราวเลยนะ ตึงเขียว หลุดร่วงไม่มีแห้งเลยนะครับ
แต่เนี้ยจะร่วงเออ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 ลงกาวเลย
น่ะนะเห็นไหมร่วงกราวเลยเห็นไหม เนี่ย ใบใหญ่แล้วยังไม่เขียวเลยอย่างนี้ก็ร่วงไม่เหลือมาดูนะทุเรียนให้น้ำเยอะเป็นยังไงดูดอกก้านดอกก่อนตึงเขียว หลุดร่วงไม่มีแห้งเลยนะครับไม่มีเหี่ยวเนี่ยไม่เหี่ยวเลยตึงหลุดร่วง อัดน้ำเยอะแตะไม่ได้เลยนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูร่วงกราวเลยนะ เนี่ย ร่วงกราวเลยหมดอะแบบนี้ไม่เหลือนะ
อืม
ไม่เหลืออุตส่าห์ทำดอกมาได้เนี่ยแตะเบาๆนะร่วงหมด
ลงหมด
ร่วงหมดนะครับเนี่ยเนี่ยนี่ผมแตะเบาๆนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาตอนนี้ก็คือน้ำเยอะส่วนหนึ่งน้ำเยอะ
เออ
โอเคแต่ส่วนน้ำเยอะก็เป็นเรื่องเรื่องที่ไม่น่ากังวลจริงๆ
ไอ้วนเออ
ที่น่ากลัวมากที่สุดกว่าน้ำเยอะคือ
ไอออน
ใบอ่อนนี่แหละ
เนี่ยหลวงหลวงกันมาเป็นหลวงเนี่ย้
โอ ยมาช่วงนี้ ผมไม่ได้มานานแล้วด้วยแปลงพี่วันนี้เนี่ย สี่เดือนนะเนี่ยเนี่ยช่วงนี้เนี่ยใบที่ดึงพลังงานดึงอาหารเนี่ยใบที่แย่งกันสุดชีวิตเลยเนี่ย ยื้อแล้วกดไม่อยู่นะกดไม่อยู่ใช่ไหมพี่มานิด
อยู่ต้องเหล็กของเหล็กเดียวไม่เคยกดไว้จานเนี่ย
นี่เร่งก็ไม่ทันเนี่ย
นะ
ดูดินี่กี่วันแล้วเนี่ย ใบใหญ่แล้วยังไม่เขียวเลยอ่ะ ใบใหญ่แล้วยังไม่เขียวเลยอย่างนี้ก็ร่วงไม่เหลือ นี่แตะเนี่ย นี่ลวกไปหมดแล้วเนี่ยก็ร่วงอยู่ แล้วดูดิน้ำเยอะเด่หมดเลย นี่แตะไม่ได้นะแตะร่วงหมดอ่ะ นะดูดิ ร่วง เดี๋ยวไปดูหลายต้นไหม ผมไม่ได้มาแปลงพี่มันประมาณสี่เดือนละช่วงดอกก็ไม่ได้มานะครับเพราะว่าติดภารกิจอยู่ทางภาคใต้ แต่มาเห็นแล้วก็ ตกใจ
จานถ่ายอย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะใบแกนเยอะ เออทางนี้ไม่ร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อย
แต่จานลงมาดูแต่นี่ผมไม่ตกแล้วไม่ร่วงเนี่ยแต่ใบอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ใส่แว่น
เออนี่นี่
โอ้นี่มันมันเดินยอดเดินไม่เยอะนี่พี่มนิด
เออนี่เดี๋ยวไม่เยอะแต่ตรงนั้นเนี่ย
เออนี่มีกี่เปอร์เซ็นต์
เออเออ
อันนี้อันนี้ยอดเดินเหมือนกันนะแต่ไม่ถึงไม่ถึงห้าไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ข้างบนหน่อยเดียว
เออ เออ
นู่นมีข้างบนแหลมๆอยู่นิดนึง
ได้นะจานนะ
แบบนี้ไม่มีปัญหา
เออ
เพราะได้ครัวใหม่อย่างดีแบบนี้ไม่ร่วงแตะก็ไม่ร่วง
เออ เออร่วงแต่ตุ้ตุ้ไม่ร่วง
เห็นไหมดอกยังยังน้อยมากบนต้น
เออ
แล้วก็
เออ
ไม่ร่วงอ่ะ
ตุ้ไม่ร่วงเออ
ไม่ร่วงอ่าถ้าแบบนี้โอเค
เออ เออ
แต่ที่น่ากลัวคือแบบนี้นี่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 ไอเนี่ยจะไม่เหลือ
เออ อืม
เนี่ยเห็นไหมและยอดที่แย่งอาหารเนี่ยมาเต็มแบบเนี้ย
เป็น
อย่างเงี้ยแตะเนี่ยร่วงนะพี่ไม่ได้ลองแตะเลย นะ
อ่าอันนี้ยังแต่เนี้ยจะร่วงเออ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 ลงกาวเลย
อืม น่ะนะเห็นไหมร่วงกราวเลยเห็นไหม เนี่ย
อืม
เนี่ย
เดี๋ยวต้องฉีดนอกไหนเลย
ใช่ใช่
แม็กวันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้ว
เดี๋ยวมาฉีดตังจานมาฉีดดู
แกะแกะขายไหม ไม่ทันนะไม่งั้นไม่เหลือปีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวไปฉีดเลยฉีดดอกไหนเลยฉีดไหนก่อนมั้งอาจารย์ไหนหัน
ฉีดนอกเลยฉีดนอกเลยพี่วันนี้ฉีดฉีดใบเลยใช่ครับ
ฉีดนอกก่อนเลยเดี๋ยวฉีดใน เอาเอาใบก่อนนะ
เอาใบก่อนเพราะว่าตอนนี้สำคัญลงใบเลย
ใบลงใบ
เนี่ยเนี่ยแล้วดูดิใบใหญ่ใบใหญ่ยังไม่แก่เร่งยังไง ใบ ใบกลางก็ยังไม่แก่นะ
อ่า
เออดูเนี่ยก็จะร่วงอีกเนี่ยร่วงกราวเลยแบบเนี้ย
เออลงกาวเลย
เนี่ยเนี่ยแบบนี้ไม่เหลือ เพราะมันแย่งอาหารกันสุดชีวิตตอนเนี้ย
อืมอืม
ยื้อกันสุดชีวิต
เราต้องช่วยทางนอกทางใน
ใช่ครับ
ช่วยนอกใน
อืม
เออ อันเนี้ยมันเหลือตั้ง
ปีนี้
สิบหลุมกับแม่จานก็ยังพอ
มันต้องให้เหลือมากกว่านี้พี่มันนี่
เบากิ้งเนี่ยเหลือตั้งสิบหลุมอ่ะ
อ๋อ กลัวมันจะไม่เหลือเลยเดี๋ยวเงี้ยใช่
เราจะไม่เหลือเนี่ยเนี่ยผมก็ยำหนึ่งยังเนี่ยเรียกว่าผมจะฉีดดีกันเก็บกันได้สามวันสี่วันเลย ที่ฉีดไปเนี่ยเรียกว่าเดี๋ยวจะฉีดนอกไหนอีกไง
ถ้า ถ้าให้ผมประเมินนะแทบแทบไม่เหลือนะเอาจริงนะเพราะว่าพอเรา
เออ อ่าเดี๋ยวลองดูเออ
เราเห็นชั้นนอกมาเสร็จมาเห็นดอกชั้นในกลางแบบนี้
เออ เออ
นะครับเนี่ยเห็นไหมผมแตะหน่อยนึงก็ร่วง
เออลวง
ร่วงกราวเลยเนี่ย
อืม
นะครับเนี่ย เนี่ยดูจะดูร่วงนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแก้ไขเนาะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยโอ้ยดูสิร่วงเข้าหน้าเข้าตากันเลยเนี่ย
โอเคใครผมยัง เออทำรักไม่ลวงนะ
ใช่มันต้องยังต้องไม่ร่วง
ยังยังไม่ลวง
แล้วก็ตีน้ำวงกว้างด้วยประกอบกับน้ำเยอะไปนิดหนึ่งเนี่ยเนี่ย
น้ำเยอะไปนิด
น้ำเยอะไปนิดหนึ่งเห็นเนี่ย
จริงนัดนัดเนี่ยนะตาเนี่ยรับร้านจะมีกระเพาะเนี่ย
ใช่ใช่พี่มานิตตอนนี้ต้องต้องลดน้ำลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
นี่ก็ นะ
ต้องลดน้ำลงห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่เคยให้
อันนี้แค่แบบวันวันละสามสามสิบนาที
สามสิบนาที
มาไว้อาจารย์
วันเว้นวันก็ไม่เยอะนะแต่ไม่ต้องไม่ต้องวงกว้าง
เออ แต่แต่ผมมาฟาง
ใช่พอวงกว้างปุ๊บเจอรากฝอย
มาแล้วฝอยไปเลย
เจอรากฝอยปุ๊บ แน่นอนว่า
บอกว่าบอกผมฝ่ายเปิดน้ำลงบ่อหน่อย
อ่า
ผมผมก็บ่
เนี่ยดูดิบอกแล้วพี่เนาะ
บ่ก็ไม่ค่อยเชื่อ
ใช่
เออจะหลดด้วยนะ
ดูดูโอ้โอ้
ก็บอกสุดทีบอกปัญหามันจะแปรออนจะมาทีบอกไปต้องว่าไปต้องไปกลัวอดหรอก
เนี่ย อืมใช่นี่ไม่ไม่ต้องกลัวอดเพราะช่วงนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ต้องการน้ำ
ไม่ต้อง ก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไร
ใช่
ก็ยังไม่กินอะไรละ
ถูกครับ
ทุเรียนน่ะ พอไปรดน้ำมันตีมหน่อยผมแขบนิดเดียวนานเป็นชั่วโมงก็ได้
เนี่ย
พอผมแคบอ่ะ
โอ้น่าเป็นห่วงมาก ผมพลาดไม่ได้มา
ไม่เป็นไรจ้ะ เออ นี่ของบอยของบอยของบอยแดงแดงผมชี้ไปแล้วน้องบอยทำสารแย่เลย
ไม่ได้มาดูไรแดงไม่ได้ดูอะไรให้เลย อ๋อนู่นฝั่งนู้นทุเรียนทำสารนะใบเสียหายหมดโอ้แต่ถ้าใบเสียปีนี้ถ้าใบเสียปีนี้แสดงว่าดอกดีดิ
ไปเลยใบเบยไม่มี เสียหายหมดเลย ดอกดี
ใช่เพราะทุเรียนปีนี้ดื้อมากใครทำใบสวยเนี่ยออกยาก
ดีมาก เนี่ยดอกเต็มเลยเนี่ย
ใช่ใช่ไหม
แต่มันจะหลวงหมด
อ่า
เต็มสั่นไม่ได้เสริมอะไรเงี้ยไม่รู้บอยเสียดาย
เขาไม่ได้ยืดเลยเขาไม่ได้ยืดเลย
ไม่ได้ยืด
อืมอ๋อ
เออผมก็บอกบอยไม่ไม่ทิ้งฝางเลยนะ
โหนี่เป็นมูลค่ามหาศาลนะเนี่ยน่าเสียดาย
ทิ้งหวายไม่ได้
เออ ทุเรียนทำสารปีนี้ถ้าใบไม่ดีนะออกดอกดี
อ่า เราเราดีนะจ๊ะ
ปีนี้ดอกใบดีๆของพี่มณิษฐ์ทำใบดีๆเนี่ยดอกดื้อ
เด็กดอกทั้งนั้น
แต่โหนี่ดอกทั้งนั้นเลยนี่พี่มณิษฐ์
เออเรารุ่นหลังเนี่ย
ตายตายแล้วตายแล้ว
เออ
หางแย้กำลังจะไหม้ด้วย
เออ
แล้วก็ ยอดมาเงี้ย
เออก็
หลวงหาย
แล้วเราพอดีเนี่ยว่าจะชีดเนี่ยจานมาก็ดีเลยได้แต่งเลย อืม
โอ้ย
เป็นเป็นเป็น
อันนี้รุ่นรุ่นใหญ่สุดรุ่นเยอะสุดคือรุ่นรุ่นไหนรุ่นนี้เหรอพี่มนิน
โอ้ที่นุนเป็นรุ่นรุ่นนี่ไกลไกลไกลใหญ่
เนี่ย
เออเออรุ่นนู้นเป็นรุ่นนี้จานส่วนนู้นน่ะ
สวนสวนยายนะ
เออเดี๋ยวไปดู
อืม
รุ่นนู้นเป็นรุ่นนี้
รุ่นนี้ปลอดรุ่นนี้ปลอดภัยแล้วเนี่ย
ครับ รุ่นนี้ปลอดภัย
รุ่นนี้ปลอดภัยแล้ว
เนี่ยนะฮะหกสิบปลูกนี่อาจารย์เนี่ย
อ่า นั่นเนี่ยถ้าได้รุ่นนี้นี่คือรุ่นรุ่นรุ่นทำเงินนะรุ่นเนี้ยบ้านเราเนี่ย
เออ ฮะ
รุ่นนี้รุ่นทำเงินนะ
ถือว่ารุ่นนี้ก็จะแพงอาจารย์เนี่ย
แพงนี่ผมยังประเมินไว้แล้วเกือบสามร้อยอ่ะ
เนี่ย
นี่นี่นี่รุ่นนี้ก็นี่
เอ๊ะ
รุ่นเนี้ย
เนี่ย
รุ่นเนี้ยผมว่า
ครับรุ่นนี้ทั้งที่หนูทั้งรุ่นนี้
อืม
รุ่นนี้รุ่นหลวงรุ่นนี้นี่เนี่ย
ใช่
รุ่นนี้มันถึงหนดน้ำไงก็ได้
ใช่รุ่นนี้ไม่ไม่ไม่นี่ละ
นี่ได้เหมือนกันรุ่นนี้
เอาน้ำเต็มที่นี่ไอตัวเนี้ยตัวน่ากลัวอยู่เนี่ย
นี่ตัวเดียวที่ว่าผมยังยังนั่นอยู่
โอ
เอ้อ
ตายแล้ว
ตามมาเด็ดทีเลย
ตกใจเลยผมมาเพิ่งลงมาเมื่อกี้เดินไปดูมูซังคิงนะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่ามาที่นี่สิ่งแรกที่วิ่งไปก่อนคือมูซังคิงแต่มามาเห็นหมอนแล้ว โห
เอา
นี่ลวงไม่เหลือ
อืม
ดู แล้วจะลวงอีกนะ
อืมอืมอืม
โอเคครับ
เดี๋ยวช่วยช่วยหาทางอย่างนี้เปิดเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ไขแก้ไขแก้ไข
ที่ฉีดใบก่อน ฉีดใบแบบตามนี่เลยฉีดไหนเลย
ใช่ครับ ยากนะปีนี้ปีนี้ยากไหมพี่มนิด
ยากยากพูดที่นี่โอ้โหผมฉีดยาไม่หยุดเลยจาน
ฉีดกันแทบไม่ได้พักเลยนะ
ฉีดแทบแต่พักเลย
ฉีดไม่มีเวลาย้อมผมเลยเนี่ย
เออใช่ใช่ฉีดแต่พักเลยพี่เนี่ยผมเวียน
โอ้โหมันโหดจริงๆ
แฟนแฟนบอกจะฉีดทำไมบอกมันไม่ได้หรอก
เออ
ไม่ฉีดไม่ออกหรอก
ฉีดเสียหายจริง
สวนนู่นน่ะจานทุเรียนใหม่สวนเก่า
อ่า
เขาเข้าไปได้ทำสารนะแต่ว่าเขาสวนเผื่อกันนะไม่ออกเลย
ครับ โอ้โหปีนี้
ครับ
ปีนี้ดอกไปถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะทั้งทั้งภาคนะ
อ่า อ่า
น้อย
แล้วนี่เขาไม่ออกเลยวิมลน่ะเขาไม่ได้ตังค์เลยปีนี้ขาดทุนว่าขาดทุนน่ะก็
อ๋อ แล้วลงทุนไปเยอะด้วยนะ
เออก็ฉีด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 แต่ว่า สงสัยจะลดน้ำหมาก
อืม
เนี่ยอันนี้
ไม่อากาศด้วยพี่มณิษพี่มณิษที่
เออ จานมันมันต้องอดด้วย
ใช่
อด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 แทบอดแทบแต่กระเทิดเลยแหละ
อด ต้องอดให้จริงๆเลย
อดจริงๆเลย
เนี่ยนี่อดจนใบร่วง
อดจนใบหลวงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยใบร่วงเยอะนะ
ใบเออใบหลวงเยอะเลย
ใช่พี่มณิษเข้าใจเรื่องการอดน้ำให้ใบร่วงไง
เนี่ยอดรวมน้ำถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
เออบางคน
เนี่ยใบน่ะ
บางคนอดน้ำสี่วันแล้วแล้วรีบเข้าน้ำ
เออ เออ เฮ้ยเขาน้ำไปเลย
จบจบปีนี้จบหมด
จบเลยปีนี้จบเลย
ไอ้ที่อดน้ำสี่วันห้าวันเข้าน้ำเนี่ยจบหมดเกลี้ยง
อ่า จบหมดเลยปีนี้ปีนี้ต้องต้องต้อง
ยอมยอมเนี่ย
เออยอม
ยอม
ปีนี้ต้องอดแทบว่าเรียกว่า
อดตาเหลือกอ่ะ
ตาเลือกอ่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงง่ายกัน ถึงดอกจะมา
ถึงจะมีดอกนะ
เอ๊ะ
นี่พอดอกมาต้องมาบริหารดอกกันอีกอ่ะ
เออบอกหาแหวนดอกอีก
ไม่ง่ายนะ
แล้วมากับใบอีกตามอีกเนี่ย
ทุเรียนนะเออเอาสิเอาสิ
โอ้ สุดยอดเลยพี่นี่
ยากยากจริงปีนี้
อ่าพี่นี่อยากอยากจัดปรมาจารย์ก็ยอมแพ้
ยาก ยอมกันหมดเนี่ย
เอาสวนก็ไม่รู้จะทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
เออ
ผมทำอะไรไม่ถูกกับพี่เนี่ย
ฉีดยาถ้าไม่มีเวลาพักเลยดูดิ
เออแล้วไม่ได้เลยยึดโอ้ยผมฉีดจริงๆฉีดโอ้ฉีด
นี่ถึงได้ดอกนะ
เออ
ถึงได้ดอกมาเนี่ยแต่พอมาดูดิได้ดอกกำลังจะบานมาเจอวิกฤตช่วง
เนี่ยดอก อ่า คิดถึงใบอ่อนอีก
ช่วงใบไหลอีก
ใบไหลอีก
ใบไหลยังพอทนแต่มันมากลางช่วงยางแย้เนี่ยมากลางช่วงอันตรายที่สุดของดอกเนี่ยเนาะ
เออนี่
นี่อ่ะเนี่ยดูสิ เห็นแล้วตกใจนะตกใจจริงนะเมื่อกี้เข้ามาเนี่ย
อืม
เนี่ยดูสินี่คือช่วงที่วิกฤตและอันตรายที่สุดของดอกนะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยหมายถึงดอกติดหรือไม่ติดเนี่ยขึ้นอยู่กับไอ้ชุดเนี้ย
ครับผมว่า เออ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยอย่างว่าผมบอกช้ำไม่ได้หยุดเลย
โอเค
บอกตามมาดีเลยใช่ลองดูตามมาเอามาใช่ด้วย
อ่า โอเคครับฝากไว้เนาะมันยากจริงๆทุเรียนปีนี้
โอ้ยากยาก
เซียนยังยอมเลยบางคนหงายหลังเลยปีเนี้ย
ไอ้หลังเลย
ลงทุนก็สูงนะพี่มณิษฐ์ทั้งยาทั้งปุ๋ยทั้งอะไรทุกอย่าง
สูงสูง บางเจ้าบนเลยว่าปีนี้จะขาดทุน
ไม่ใช่จ้า <laughs> ขาดทุน
เออบางเจ้าว่าหมดยาไปสามแสนนะมันดอกไม่มีเลย
ดอกยังไม่มาเลยนะ
ดอกไม่มาเลยเจ้าถึงยองนะก็ติดยาล้านอยู่สามแสนแล้วเจเจลี
โอ้ นี่ไม่แปลกอะปีนี้ร้านค้ากับโรงงานปุ๋ยโทรมาคุยกับผมว่าสงสัยจะแย่แล้วอาจารย์ปีนี้
เออ เออ
เพราะว่าลูก
เออ
เคไงให้เครดิตไง
เคเคไงแล้วเจ้าสวนไม่มีตังค์
ให้เครดิตแล้วชาวสวนไม่ปีนี้ไม่ดอกไม่มา
เราไม่มา
เจ๊ง
แต่จะจะจ่ายได้นิดหน่อย
ใช่ โอเคครับฝากไว้เนาะ
เออ
ยากครับปีนี้ไม่ง่ายทุเรียน เรียนไม่จบ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยนี่ก็ไม่เคยมาไอ้
นี่
ไอ้ไอ้
นี่พวงนี่
ไอ้พวง
นี่พวงมณีนี่
ไอ้พวงมันตอนนี้มันดื้ออยู่เลย
อ่าโอ้ปีแล้วดีนี่
เออพี่แล้วแต่พอมาเออมันได้เยอะเยอะ
นี่ก็ยังพอมาอยู่นะแต่ไม่เยอะนะ ปีนี้พวงกระดุมอะยากมากเหนื่อย
แต่ถ้าอย่างเงี้ยใบยังพอได้ดอกเนี่ยตามก็ใบมันยังพอได้อยู่ตอนนี้ดีตอนนี้ก็ดอกก็ดีเนี่ย
อ่า ใช่ แต่ปีนี้คือต้นนี้ใบไม่ไม่เยอะ
ไม่หลวงแล้วนะ
เนี่ยแปลงนี้ไม่ร่วงนะ
เออ หลวงขนาดกลางขนาดไหนเนี่ย
อ่าเนี่ยนี่กลางเลยนะกลางแฉ่งเลยเนี่ย
โอ้ใบมันมาเออเออเนี่ยเนี่ยเออช่างเลยเนี่ย
อ่าเนี่ยไม่ร่วงนะที่ร่วงนี่กีบหมวกนะ
เนี่ยเนี่ย หลวงก็ เรียกกิมวก
อ่าหมวกนะ เหตุผลที่ไม่ร่วงเพราะอะไรเอ่ยใบอ่อนไม่เดิน
อ่า เดิน
นี่นี่นี่เดินเหมือนกันแต่เดินในจังหวะนี้เหมือนที่คุยกับพี่มานิดเมื่อกี้
อ่า
อ่า
เดินอ่อนๆนี่เป็นไรเออนี่
เนี่ยหยอดดาบเงี้ย ไม่มีปัญหาเลย
มีปัญหาอย่างงี้
เดินแบบเดินยอดนี้ในจังหวะแบบนี้ถือว่าดีเลยเพราะได้ครัวเพิ่มแต่ของแปลงเมื่อกี้คือเดินออกมาในจังหวะที่กลางแล้วด้วยอ่ะ
เออ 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 ก็เพิ่ม กลางแล้วเออ
กลางอ่ะกลางก็ร่วงเนี่ย แปลงนี้ทุเรียนสิบเอ็ดปีมั้งใช่ไหมพี่มานิด
ได้ได้เจ็ดปีเออ
น่าจะสิบเอ็ดปีนะ เขามาทุกปีอ่ะ
ไม่ร่วง
นับปีเลย
การมาเนี่ย
ไม่มีร่วงนะครับเนี่ยดูกลางไง
นี่เราจะวงแขกผมก็นัดเนี่ยอันนั้นใบตามไปที่นี่นี่ไม่ไหว
อืม แล้วติดเยอะนะข้างบนอ๋อนี่มีสองรุ่นนี่
ของรุ่น
โอ้สองรุ่นยังไม่ร่วงใบอ่อนยังไม่เดินนะคือคุมเรื่องน้ำเนี่ยพี่มณิษ
ไม่หลวงเออเออ อืม
ไอไอน้ำเนี่ยบางคนเนี่ยพอตีวงกว้างจบ
จบ
จบมันต้องมันต้องลดลงแคบเนี่ยสักเมตรหนึ่งเนี่ยเต็มที่แล้วเนี่ยอ่าเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเออ
นะ
อะไรอะไรกันเนี่ยอันนี้มันจะ
ไม่ให้ปลายรากฝอยได้ได้น้ำเยอะ
ใจ
ปลายรากฝอยได้น้ำเยอะยอดอ่อนยอดโอ้โหใบกลางก็จบเลย จานพี่มณิษดื้อด้วย <laughs> นี่ดูนะพอใบอ่อนไม่เดินนะเปอร์เซ็นต์ร่วงเนี่ยน้อยมากนะครับ
อาหารเราใส่
เนี่ยดูนะ
เรียนอย่างนี้ที่แก่
อืมเนี่ย เห็นไหม
ลุง
ไม่มีร่วงนะ
หางแดงก็อยู่ได้แล้ว
ไม่มีร่วงนะเนี่ย
ที่ตรงไหนหางแดงอยู่ได้
เนี่ยครับอืม เดี๋ยวต้องแก้แล้วล่ะเพราะดูเปอร์เซ็นต์ร่วงเนี่ยเห็นไหมที่โคนเนี่ยแทบไม่มีเลยน้อยมากเลย แล้วดูสิ เต่งนะถือว่าน้ำพอสมควรนะครับแต่เห็นไหม
นี่ก็ได้ทำงานรถที่
ไม่มีร่วง นะครับไม่มีร่วงอันนี้พามาดูแปลงพายเห็นเห็นเลยเรื่องระยะใบอ่อนเนี่ยสำคัญมาก
ทำงานรถ
นะครับสำคัญมากอืม
รถเองนะ เออทีนี้เวลาทำงานต้องบอกบอกไป
อืม
ทุกวันจะเน้นวัน
เนี่ยเนี่ยอย่างต้นนี้เหมือนกัน
เออ
ต้นนี้ก็ไม่ร่วงอ่ะ
ร่วงตัน
เนี่ยถึงให้น้ำยังไงถ้าใบอ่อนไม่เดินนะ เนี่ยดูดิ เห็นไหมนี่เข้าสู่ระยะห่างแย้ไหมระยะระยะเดียวกันเลยกับกับแปลงนู้นนะ ดูดินะครับอืม
ร่วงไม่ร่วง
นะครับอืมดูดิ ดูความแข็งแรงครับ นะครับอืม
โอ้ตกตกตกตอนนั้นตกมาหน่อย
เนี่ย ดูนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะดูนี่เห็นไหม
แล้วก็ฉีดยาเนี่ยฉีดยาให้ไม่ร่วงเรื่องฉีดยาช่วยเสริมพยาบาลต้องจอกไหนช่วย
อืม ไม่ร่วง ดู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 
อืม
ปีนี้แปลงเนี้ย อ่าแปลงนี้เจ้าของปีปีได้ไม่รู้กี่ล้านอ่ะกี่ครั้งนี้แล้วสะกี่ตันนะ ปีแล้วปีแล้วขนาดทุเรียนน้อยๆเนี่ย
เป็นร้อยอาจารย์
เป็นร้อยร้อยกว่า
เป็นร้อยร้อยตัน
โอ้เกือบสองร้อยอ่ะ
อ่า
น้อยนะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยปีก่อนนู้นมันสามร้อยกว่าเนี่ย
อ่า
แต่ปีที่แล้วทุเรียนน้อยแต่ราคาดีไง
แต่ปุ๋ยพี่คิงเขาก็ใช้เยอะนะ ปีหนึ่งสิบ
ปุ๋ย
สองข้างก็ตั้งสองข้างอ่ะ
สองครั้งสิบกว่าตันใช่ไหม
อืมสิบตันยี่สิบสี่ตันอ่ะปีนี้สร้างมายี่สิบสี่ตันดิเนี่ย
สิบสองหรือสิบหกอ่ะ ปีนี้ยี่สิบสี่ตันนะตัวกระสอบสีฟ้าเนาะ
อ่า อ่า
พอตัดลูกปุ๊บสิ่งที่เดินอย่างแรกก็คือ
อ่า
คิงอินซีเลย
ใช่
ยี่สิบสี่ตันปีนี้โอเคครับผม
สี่ตัน
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ